รีบเขียนคิ้วแล้วก็มาคุยกับพี่เนี่ย มัวเยอะแล้วน้องแป้ง
คุยกับพี่นี่ต้องมีคิวด้วยใช่ไหม สวัสดียามเช้าที่บ้านนอกในอำเภอท่ามะกาผมอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศโซนที่เป็นชนบทของแท้กับการที่จะมานั่งทานอาหารที่เป็นร้านอาหารที่ผมบอกเลยว่ามันแจ๋วมาก แล้วก็ไม่มีใครรู้ถ้าเกิดไม่ใช่คนท้องถิ่นหรือคนที่ผ่านเส้นนี้ไปนะครับ จะไม่รู้ เพราะว่าเส้นทางที่ผมเดินทางมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางจากนครปฐมนะครับคันนี้จะมาจากนครปฐมแล้วก็จะไปอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี เราจะใช้เส้นทางการเดินทางในเรียบคลองชลประทานใหญ่เห็นไหมครับ เราก็จะมีคลองน้อยๆแบบนี้ตลอดข้างทางเลย แต่ว่าวิวของการเดินทางมาที่ในโซนนี้จะเป็นวิวของธรรมชาติที่เขาปลูกข้าวแล้วก็ทำนาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศในร้านค้าครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจผมบอกได้เลยครับว่าร้านนี้มีทีเด็ดจริงๆครับกับวิวสวยๆซึ่งตอนแรกอะผมไม่รู้ ผมผ่านเส้นนี้ผมไม่เคยเห็นร้านค้าร้านนี้เลยจนประมาณว่ามีช่วงเวลาที่เขาปลูกทุ่งปอเทืองบริเวณโซนที่เป็นด้านหลังร้านอะมันสวยมากมันเหลืองอร่าม จนทำให้ผมสะดุดตาแล้วผมก็ได้แวะมาที่ร้านนี้ แล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าของว่าอ่าผมจะขอเข้ามาถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมเขาบอกว่ายินดีเลย ให้ลองเข้ามาใช้บริการอยู่ดูนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมมาเนี่ย ปรากฏว่าอ่าโควิดระบาดร้านอาหารไม่เปิดก็เลยมาถ่ายวิวสวยๆใช่ไหมครับว่าโซนบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีขอจะมีไอ้พวกต้นหญ้าเนี่ยปลิวผิวสวัยสวยงามมากเลย แล้วก็ต้นไม้อะไรเนี่ยจะสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีปลา มีบัวมีอะไรต่างๆมากมายในช่วงเวลายามเย็นมันรู้สึกดีมากเลย แล้วเสียงนกเสียงธรรมชาติที่มันอยู่รอบๆตัวเราในโซนเนี่ยโอ้โหมันแจ๋วมากนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาใช้บริการครับ กินข้าวร้านนี้ครับ แล้วก็จะมีพวกกาแฟด้วย แต่ว่าหลังร้านเนี่ยเขาจะจัดไว้อย่างสวยงามเลยให้กับแขกที่มาใช้บริการ และที่สำคัญอะไรรู้ไหม ด้านหลังตรงเนี้ยจากทุ่งปอเทืองที่ผมมองแล้วสวยเหลืองอร่ามครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเป็นทุ่งนานะครับ <laughs> คนที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นรถขนของอะไรเงี้ยต่างๆนะไม่มีรถประจำทางวิ่งนะครับ แล้วก็เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลถ้าเกิดจะเข้ามามันจะมีเส้นเลียบคลองชลประทานใหญ่อะที่ผมเคยมาจับปลามาเส้นนั้นแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนั่งชมบรรยากาศภายในร้านแล้วก็ไปกินข้าวดีกว่านะครับ หวังว่าทุกคนคงติดตามชมและให้กำลังใจครับ ผมว่าจะผมจะโฟนอินคุยกับน้องแป้งว่าเดี๋ยวผมพาเขามาเที่ยวเมืองกาญหรือนครปฐมอ่ะเดี๋ยวจะพามาร้านเนี้ยนะร้านร้านที่ร้านที่อาหารไม่แพงอ่ะผมกินแล้วละครั้งหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปไงวันนี้ผมขออนุญาตเจ้าของถ่ายคลิปเดี๋ยวเข้าไปชมเลยนะครับนะก็จะมีส้มตำส้มตำอะไรพร้อมนะครับไป อ่านี่ นี่คือเสียดายมากที่เขาตัดหญ้าไปเนี่ยมันจะเป็นดอกเงี้ยเพิ่งจะตัดไปเลยอ่ะ ผมไม่ได้มาแป๊บเดียวเขาตัดหญ้าเนี่ยมันกำลังโรยอ่ะแต่จริงๆมันสวยมากตอนเย็นเนี่ยมันพลิ้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะช่วงนั้นผมถ่ายคลิปไว้แต่ว่ามีโควิดผมก็เลยไม่ได้ลงแล้วก็ไม่ได้มากินข้าวไงก็เลยไม่ได้ลงแต่ตอนนี้คือ เขาปลดปลดล็อกแล้วนะครับให้ขายของได้แล้วร้านนี้ก็จะเป็นคล้ายๆร้านเปิดโล่งครับมีลมพัดผ่านแล้วก็จะมีบรรยากาศที่ดีเลยนะครับเจ้าของร้านน่ารักด้วยครับพูดคุยกันดีนะ ดูดิ สุดยอด อ่ะ มีใครมาขายรถวะเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวเข้าไปในร้านครับไปดูบรรยากาศในร้านครับบ้านนอกคาเฟ่นะชื่อนี้ได้ได้ใจผมไงผมสะดุดใจตรงชื่อบ้านนอกคาเฟ่แล้วก็วิวสวยๆของที่นี่ผมก็เลยแวะมานะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในร้านนะครับคลิปนี้ ขอจัดเต็มๆคลิปยาวครับก็จริงๆร้านเขาเปิดประมาณเก้าโมงนะครับแต่ว่าผมเองก็มาเช้าไงพอดีผ่านมาเส้นนี้เห็นไหม ขอเข้าไปนั่งข้างหลังหน่อยนะครับ ไปดูบรรยากาศหลังร้านครับโอ้โหนี่ถ้าเกิดต้นข้าวเขียวแบบสูงๆเหลืองๆจะสวยงามมากเลยแต่ว่าพอดี อ่ายังไม่เขียวเท่าไหร่นะครับแล้วก็บรรยากาศหลังร้านเย็นนะครับถ้าเกิดใครได้มาแล้วจะเห็น บรรยากาศที่ดีเลยโอ้โหนี่เพิ่งเพิ่งจะปลูกข้าวครับนะ เดี๋ยวรอประมาณเดือนสองเดือนโอ้โหใครมาที่เมืองกาญอะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เสียดายทุ่งปอเทืองท่านผู้ชมไม่เห็นสวยมากเลยมันสูงระดับเนี้ยสูงระดับที่ผมยืนอะเกือบท่วมตัวผมอะแล้วผมก็มาถ่ายทอดสดอยู่แถวๆเนี้ย นะครับแต่วันนี้ก็มาเธอมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูครับจริงๆแล้วตอนเย็นนกจะมาหากินเยอะมากนะครับ พวกปูพวกอะไรกลางคืนนี่ก็คือเต็มเลยนะครับแต่ว่าปลาอะไรเนี่ยมันจะแท็กขึ้นมาจากโซนที่เป็นคลองที่เราเดินทางผ่านขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จัดร้านได้ดูสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆโอ้โหนะ อ่ะถือว่าเป็นการมากินข้าวแล้วก็พักผ่อนรีแลกซ์แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเรื่องพูดคุยกับน้องแป้งนะครับไม่รู้ว่าน้องก็ทำธุระเสร็จยังพอดีตอนนี้เช้าด้วยปกติเราจะคุยกันเย็นๆไง โอ้โหเดี๋ยวไปดูเครื่องมือของเขานะครับจะมานะที่นั่งเขาก็นั่งแบบนี้ครับนั่งกับพื้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้คนไม่ไม่ค่อยได้เดินทางไงคนก็เลยไม่รู้ตัวผมเองเดินทางบ่อยก็ ขออนุญาตแวะสักสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดเย็นๆนี้ล่มหมดเลยนะครับ เสียดายมาไม่ทัน ตอนเห็นทุ่งปอเทืองท่านผู้ชมจะสวยมากนะครับ เนี่ยน้ำผมก็หมุนเวียนมาจากในโซนที่เป็นคลองใหญ่ก็จะมีพวกปลาทองปลาคาร์ฟอะไรนี่เขาเลี้ยงไว้เห็นไหม พอดีฝนมันตกไง นะเขาก็จัดดีอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องแล้วก็พูดคุยกับท่านผู้ชมนะว่าช่วงนี้จะยังไงดีเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ อ่ะตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ก็วิววิวดอกไม้ดูดูสวนสวน โอ้โหวันนั้นผมมายังไม่มีต้นไม้สวยขนาดนี้ครับ วันนี้ต้นทานตะวันเริ่มบานแล้วครับ เห็นไหมแล้วก็จะมีดอกบานชื่นนะครับ ถ้าผมเรียกไม่ผิดก็คือใช่เลย ได้เห็นแม่ครัวด้วยนะครับนะบรรยากาศดี <laughs> เดี๋ยวมือตำส้มตำจะมาอีกทีนะครับ ในช่วงเวลายามสายเก้าโมงคุยกันแล้วอ่ะโอเคไปนั่งก่อนนะครับ นั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมยัง สวัสดีค่ะ อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
คุยหน่อยตอนเช้าปกติ
ว่าไง
คุยแต่ตอนเย็นไง ตอนเช้าไม่ค่อยได้คุยไง
อะไร
จะถามว่า เอ่อ ด่านนี้ใกล้จะเปิดแล้วรู้หรือยังตอนที่
ว่าไง
ที่พี่ได้ข่าวว่าที่ด่านนี้ใกล้จะเปิดประมาณเดือนมิถุนายนแล้วใช่ไหม
อืม
เข้าทางเลย
เน็ตไม่ดี
เน็ตก็ไม่ดีอีก คือจะบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ พอดีผมกะจะโฟนอินคุยกับน้องแป้งจะอัปเดตเรื่องกระท่อมแล้วก็เชียงตุงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญได้ข่าวว่าด่านใกล้จะเปิดแล้วดีใจจังเลย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนประเทศไหนก็น่าจะใกล้เปิดแล้ว น่าจะนะ ประมาณเดือนมิถุนายนนี้รู้เรื่องเลยนะครับ รอเดือนนี้สถานการณ์คลี่คลายก่อนเรื่องโควิดนะครับ แล้วก็ถ้าด่านเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปกันเลย เพราะวีซ่าผมจะหมดภายในเดือนกรกฎาคมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปพักในโรงแรมในในทางพม่าไม่ได้นี่ก็คืออ่าอาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปทางฝั่งลาวถ้าลาวเปิดนะครับ หรือไม่ก็เอ่อเข้ามาในไทย แต่ไม่รู้ว่าจะมีการกักตัวหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอข่าวก่อน เพราะว่ายังไงแล้วผมจะต้องไปซื้อแก๊สอะที่ว่าจะต้องเอ่อใช้สำหรับการปิกนิกหรือว่าทำอาหารอย่างเงี้ย เพื่อใช้ในการเดินทางอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องเรื่องคืออะไรรู้ไหม <laughs> ถ้าเราไปต่างประเทศไม่ได้ผมก็จะเพิ่มความปลอดภัยโดยการใช้รถส่วนตัวน้องแป้งก็อาจจะต้องเดินทางด้วยแต่ว่าปัญหาคือน้องแป้งเนี่ย ที่ทางฝั่งพม่าเขายังไม่ทำวีซ่าให้ เพราะว่าหนึ่งก็คือ ไอสายการบินปิดทำการ แล้วก็สถานีรถประจำทางปิดเปิดหรือยัง
ไม่มีเครื่องบินบินแล้ว อืมใช่ยัง
อ๋อยังไม่เปิดนะ
ยังเลย
อ๋อยังยังยังไม่เปิดครับ ก็การทำวีซ่าในทางฝั่งพม่าคือถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองนะ ตอนนี้คือก็ลำบากหน่อยอาจจะใช้เวลานานอะนะครับ น้องก็อาจจะมาไม่ได้จะอยู่ได้แค่ชายแดน
คือวีซ่าวีซ่าเชียงตุงเนี่ย
อืม
คนเชียงตุงเนี่ยเวลาจะทำวีซ่าที่ต้องส่งไปทางเครื่องบิน
เอออาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์ถึงจะได้อย่างเงี้ยประมาณสิบสี่วันหรือไม่ก็สิบวันบางทีก็ถ้าคืออย่างเงี้ยพี่แน่
เออ อืม ครับ
จะแบบเหมือนบริษัททัวร์เขาใช่ไหมเขารับทำวีซ่าอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาก็ต้องมีประมาณสิบเล่มหรือไม่ก็ประมาณห้าหกเล่มให้มันเยอะๆทีค่อยจะส่งเนี้ยถ้าเราไปส่งไว้ทีแรกมีแค่ของเราแค่เล่มเดียวอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ส่งให้เราอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ไม่ส่งอ๋อ
ถ้าถ้ามันมีประมาณเอ่อ สมมติคนเขาไปเร็วหน่อยประมาณมีสิบเล่มเขาไปไว้เขาจะต่อเออเขาก็รีบส่งให้เราแต่ถ้าคนเขานานเขาต้องรอให้มันเยอะหน่อยเขาก็เขาก็ค่อยส่งทางเครื่องบินให้อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า โอเค
บางทีที่เรารอมันนานเนี่ยเพราะว่าคนเขาไม่ไปทำไง
อ่า
ถ้าถ้าเราได้เร็วๆเนี่ยก็ก็คือคิดว่าเออ คนคนทำวีซ่านี่เยอะแล้วอย่างเงี้ย
ได้ครับ โอเคเข้าใจแล้ว
ก็ไม่เหมือนเมืองไทยเนาะที่เมืองไทยส่งทางไปรษณีย์ให้ทำเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ขอบคุณครับ ใช่ประเทศไทยคือทำเองก็ได้ไงไม่ต้องรอมันการขนส่งมันสะดวกอยู่แล้วเออ
แต่ที่นี่ต้องต้องรอ ต้องรอร่วม อืม ใช่
นะ ก็เอาที่น้องแป้งเขาอธิบายถึงการทำวีซ่าในพม่าครับมันจะยากหน่อยถ้าเกิดอยู่ในโซนที่ไกลจากเมืองหลวงอย่าง
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
Kengtung เนี่ยการส่งพวกพาสปอร์ตส่งเอกสารจะต้องส่งทางเครื่องบินนะครับถึงจะได้ระยะเวลาเร็ว
ใช่
แต่ว่าทางรถนี่คือมันยังไม่ชัวร์เรื่องเรื่องการขนส่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
คือวีซ่าเนี่ยส่งทางรถไม่ได้นะคะต้องต้องไปทำ
ส่งทางรถไม่ได้เหรอ
ต้องส่งไปทางเครื่องบินแล้วเขาก็จะส่งไปที่ย่างกุ้งทีเดียวเลยอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็คือว่าถ้าส่งไปเลยก็จะยังทำไม่ได้จะต้องรอแบบว่าเออได้จำนวนที่เพียงพอก่อนเขาก็จะต้องส่ง
แม่นแล้ว
ส่งไปเป็นชุดนะครับไม่ใช่ว่าส่งของน้องแป้งคนเดียวนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่คุ้มเพราะว่าการทำวีซ่าครั้งหนึ่งอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
อืม คือ คือจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าน้องแป้งทันวันนี้แล้วน้องแป้งไปส่งวันนี้เขาจะส่งให้น้องแป้งเลยไม่ใช่นะ
ต้องรอเนาะ อ๋อ
ต้องรอ คือมันเป็นอย่างนี้
พี่ก็รอ
บางทีที่เรารอนานเนี่ย
พี่ก็รอน้องแป้งกินข้าวเนี่ย
นะ
<laughs> พี่ก็รอน้องแป้งกินข้าวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนมาร้านอาหารบ้านนอกเดี๋ยวจะพามากินร้านเนี้ยร้านนี้สวยบรรยากาศดีอาหารอร่อย
ดูนี่ มาแต่เช้ามากเลยเนี่ยรีบเขียนคิ้วมาเลยเนี่ยเดี๋ยว
แล้วแล้วค่าทำวีซ่าครั้งหนึ่งเท่าไหร่น้องแป้ง
นี่นะ บ้านน้องไม่มีอย่างนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเราไม่ให้พี่ดู ดู บ้านแล้วมันก็มีวัวควาย เป็นร้อยพันปีแล้วแล้วเนี่ย
เออให้ให้กล้องโกโปรถ่ายด้วยดิให้ท่านผู้ชมดูวิวของกระท่อมด้วยดิ
เห็นไหม ทำไมยังไม่เคยถ่ายออกกล้องเลยนะเนี่ย
อ่ะถ่ายให้ดูหน่อย คือน้องแป้งฟังคำถามพี่ก่อนดิวีซ่าครั้งหนึ่งทำเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ วีซ่าเหรอคะทำครั้ง หนึ่งนี่ก็ประมาณ ตอนนี้นะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ
สองแสนได้ไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพัน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นก็เท่ากับประมาณสองพันห้า
สองพันห้าโอ้ก็
สองพันสองสองพันสามประมาณเนี้ย
พอๆกับไทยเลยอ่ะที่ไทยเราก็ประมาณราวๆสองพันนะครับแต่ว่า
แม่นแล้ว แต่ว่าน้องแป้งใช้เดินทางได้ประมาณ
ค่าเงินขึ้นลง
สองเดือนนะ
ครับ
อย่างเช่นน้องแป้งเข้าไปไทยอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าอยู่ได้สองเดือนคือถ้าถามว่าของเขาของเราถูกกว่ากันไหมถ้าผมมองนะก็คือของเขาอะทำครั้งหนึ่งอยู่ได้สองเดือน แล้วก็สามารถต่อได้อีกเดือนเป็นสามเดือนแต่ของเราเนี่ยทำได้
แล้วยังต่อได้อีกหนึ่งเดือนนะคะสามเดือนนะ
ใช่เป็นสามเดือน คือราคาสองพันบาทแต่ของเราเนี่ยสองพันเนี่ยเกือบเกือบเนี่ยละราคาเนี่ยแต่ว่าอยู่ได้แค่เดือนเดียว นั่นก็เลยเป็นข้อแตกต่างจริงๆถ้าทางไทยไปนู่นแล้วต่อได้ก็น่าจะดี
ยี่สิบแปดวันเองพี่อะ
เออ นะ แล้วเลยลองดูกระท่อมหน่อยดิว่าเป็นยังไงมั่งหนองน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวดานเปิดพี่จะไปเที่ยวหาแล้ว
ค่ะ มาเลย จะเปิดรับที่เป็นคนแรกเลย
เออ
ยังไม่เสร็จ
นี่เจ้าของโครงการน่ะ
เปิดรับเพราะว่าอะไรเพราะทำประตูด้วย
เจ้าของโครงการนะครับก็
ประตูที่พังไปแล้วรอบหนึ่งเกือบเจ็บด้วย
ประตูนี้จะทำอะไรอ่ะก็คือข้างหลังคาตกลงหลังคาจะทำเป็นดินขอไหมหรือว่าไม่ทำแล้วหรือว่ายังไง
ก็ก็คิดว่าอยากจะทำอยู่นะ แต่ว่า
อ๋อ
ดูก่อนว่าตอนนี้เอ่อประตูก็ต้องใช้เป็นประตูแบบเหมือนให้มันทนทานนิดหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ไม่เห็นแล้วหลายคอมเมนต์เขาบอกว่าให้น้องแม่งทำเป็นเหมือนประตูไม้ แต่มันจะลำบากไปไหมอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดทีเปิดทีปิดทีอย่างเงี้ย
คือ ถ้ามันไม่ค่อยได้เปิด
ประตูไม้
พี่แนะนำนะถ้ามันไม่ค่อยได้เปิดมากอ่ะไม่ได้เป็นแบบให้ให้รถเข้ามาน่ะก็ทำเป็นแบบคนเข้ามาทำเป็นสวยๆดีกว่าถ้าเกิดประตูหน้าก็ลงประตูหน้าได้ประตูหน้าก็เป็นประตูเหล็กที่แข็งแกร่งถ้าเกิดเป็นประตูไม้มันไม่ได้คนเข้ามาก็ทำเป็นแบบสวยๆไว้ให้คนเข้ามาแบบคล้ายๆมองในวิวก็เห็นประตูที่สวยๆกว่าน้องแป้งอยู่ในกระท่อมน้องแป้งมองประตูแตกต่างจากโซนที่น้องแป้ง ไม่เป็นธรรมชาติอ่ะมันก็ดูไม่สวยอ่ะอืมพี่มองนะอันนี้คือพี่มองอันนี้มันต้องอยู่ที่
ก็ก็คือพี่แน่มันอยู่มันอยู่ข้างหลังอะเนาะเราก็ต้องทำให้มันแบบมันกั้นไว้อย่างดีเราไม่ได้มาอยู่ข้างหลังตลอดไงเข้าใจปะ
ความสะดวกสบายของคนอยู่ เออ
เออ เข้าใจความหมายน้องแป้งใช่ไหม
อ่า เข้าใจคือทำอยากให้แน่นหนาอะไรไม่ใช่
คือก็ต้องทำให้แบบว่าให้มันฮะ
อยากทำให้มันแน่นหนาอย่างเงี้ย เพื่อความปลอดภัยเนี่ยใช่ไหม
ก็ไม่ใช่คือแบบเราเราทำทีหนึ่งแล้วก็ทำให้มันเพื่อความปลอดภัยไปเลยอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืมเข้าใจ ก็ได้อยู่
อ่า
อืมได้ได้ได้ก็แล้วแต่
อืม
แล้วที่เชียงตุงตอนเนี้ยคือมันมัน
ก็ ทำประตู เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทำ
แล้วที่เชียงตุงตอนเนี้ยมันปกติหรือยังในโซนตะลงตลาดหรือว่าร้านค้าอะไรเนี่ย
อ๋อปกติแล้วแต่ว่าเออตอนนี้เนี่ยนะ <coughs> เวลาเรา เราออกไปข้างนอกก็ไม่น่ากลัวแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แต่ก่อนเนี่ยคือคือตอนแต่ก่อนเนี่ยเราออกไปเนี่ยคือมันน่ากลัวมากเลยพี่
เออ
รู้ไหมไม่มีรถไม่มีอะไรแบบ หน้าบ้านไม่หน้าร้านหน้าบ้านอะไรปิดหมดเลย
เหมือนเมืองร้างเลย
คนแทบจะไม่มีคนเดินเลยอ่ะ
เออเหมือนเมืองร้างเออนะ
เออมันน่ากลัวมากอะคือแบบ คือแบบมัน เงียบจนแบบว่าเฮ้ยบนโลกใบนี้มีฉันคนเดียวเหรออย่างเงี้ยเข้าใจปะ
โอ้โห แล้วแล้วตอนนี้คือเขาเปิดปกติไหมตอนไทยนี่คือเปิดปกติแล้วนะก็คือร้านอาหารก็เปิดได้แต่ว่าไม่ได้ในห้องแอร์
ตอนตอนนี้เปิดปกติแล้วอย่างอย่างเช่นน้องแป้งไปตลาดอย่างนี้ก็เขาจะมีเปิดแล้ว
เปิดปกติแล้วอืม
แต่ก่อนเนี่ยเขาจะเปิดให้แค่เออ อะไรนะ อะไรอะผักอะเออแค่ผัก
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็มีร้านอะไรเปิดแล้วแหละ
อืมโอเคก็ดี
แต่ร้านเสื้อผ้านี่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเปิดเลย
อืม กินข้าวหรือยังเนี่ย
พี่รู้ไหมก่อนก่อนที่จะเข้าตลาด Kengtung นะเขาทำดีมากเลยนะตอนนี้นะ
เออพี่เห็นแล้วเขาทำใหม่
เขาจะมี สาวๆนี่นะมาเป็นคนอ่ะคือมีเป็นสี่ประตูนะพี่รู้ไหมเดี๋ยวน้องไม่ส่งรูปให้พี่ดูเลยนะให้ดูเลยเดี๋ยวให้กล้องดูเลย
ทำไม ทำไมอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวจะขึ้นให้ท่านผู้ชมดูนะครับระหว่างนี้ทานข้าวไปด้วยนะครับเป็นข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวร้านนี้เด่นนะราคาไม่แพงแล้วก็จะมีส้มตำปูปลาร้า
นี่ สาวประมาณสิบกว่าคนนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวส่งให้พี่นะ
แล้วก็จะมีแกงเปิด นี่แกงเปิดก็มีเออส่งมาเลยเดี๋ยวพี่จะให้ท่านผู้ชมดูระหว่างนี้
นี่นี่ฟังฟัง มาแล้ว
ทำไมเขามาทำอะไรอ่ะสาวๆเนี่ยแล้วไม่ถ่ายคลิปมาเราเห็นสาวๆเนี่ย
ทำไมจะถ่ายให้พี่ก็ได้คือแต่ว่า เออเดี๋ยวไม่ส่งคลิปให้พี่ก็ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเขาหรอกเพราะว่าเขาปิดปาก
เอามาเลย
มีสี่ประตูใช่ไหมตลาดอ่ะเขาจะมาหนึ่งประตูนี่ประมาณสิบคนหรือสิบเอ่อเจ็ดแปดคนประมาณเนี้ยแหละเขาจะมาให้เจลล้างมือโอ้ถ้าพี่นี่คงจะอยู่นะนานล้างที่พี่หน่อย
เออ มาทำ อ๋อ เออ ผมจะเดินบนสักสิบรอบหน้าประตูแหละให้เขาไม่ไม่สิบรอบคืออะไรเพราะมีสิบคนคนละรอบล้างนี้คนนี้รอบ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 ได้ครบสิบคนไง
ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่สี่ประตูก็จะมีประมาณสี่สิบคนอย่างเงี้ย
โอ้ ขนาดนั้นเลย
แล้วตรงกลางตลาดนะตรงกลางตลาดคือมีอีกมีประมาณเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ยคือแบบ
อือหือ นั่นแหละ
โอ้ทำไมว่าถ้าพี่อยู่นะพี่คงจะอยู่ให้เขาล้างมือให้พี่นานๆแหละค่ะ
พี่จะให้ล้างทุกคนเลย พี่จะบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะตรงนี้เลย
คือเขาใส่ชุดมาอย่างสวยเลยนะมีแต่สาวๆทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวให้ด่านเปิดเจอเข้าไป ชุด อือหือ เป็นสบายเหรอ
ชุดเขาก็สวยด้วยแหละเป็นชุดทำงานของเขาอ่ะ
อืม น่าสนใจนะเขาก็รณรงค์ดี
ก็มาให้ล้างเจลก่อนที่จะก่อนที่เราจะเข้าตลาดแล้วก็พอเราออกจากตลาดมาเขาก็จะมีเจลล้างมือให้ สาวๆก็แย่งกันเอาเอาพี่เอาหน่อยไหมคะเอาล้างมือก่อนค่ะถ้าใครไม่ปิดปากนะเขาก็จะบอกว่าเออ ไปไปซื้อก่อนเลยนี่นี่เขาขายไม่แพงอย่างเงี้ยเขาก็ให้ไปซื้อแบบปิดปากเงี้ย
แกงอ่อม อืม
ดีมากเลยนะตลาด Kengtung อ่ะ
เออดีดี
เฮ้ยไม่คิดเลยอ่ะน้องไปจะไปเจอสาวๆมาให้เจลล้างมืออย่างเงี้ย
ขอขอรูปกับขอคลิปหน่อยได้ไหม
ถ้าใครไม่ล้างไม่ให้เข้านะ
ขอรูปกับขอคลิปหน่อยได้ไหมครับขอรูปกับขอคลิปหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ
เงียบ
คลิปอ่ะน้องไม่คือตอนนั้นน้องไม่ย้อนแสงเออเดี๋ยวน้องไม่ไปดูอีกทีว่า
อ่า ถ้ามีเดี๋ยวขึ้นเลย
เออ เออเดี๋ยวน้องไม่ดูให้ยังไม่ได้โดดมาเลยก็เพิ่งจะถ่ายมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนน้องแป้งนี่น้องแป้งดู แป้งเห็นเขาน่ากินมากเลยนี่แกงเปิดลองดู
อะไร
เมนูให้ดูก่อน ถ้วยหนึ่งแกงเปิดนี่ท่านผู้ชมดู เห็นเปล่า
ทำไมคนเดียวกินเยอะจังเลย
เอ้า เอาบรรยากาศไง
แต่ก่อนนี่ตอนเด็กน้องแป้งน้องแป้งนี่นะสั่งมาเยอะกินแค่กินนิดเดียวที่เหลือพี่ก็ต้องกินทั้งหมดทีนี้ เป็นใครไม่รู้หลักฐานออกมาเต็มกล้องแล้วนะคะท่านผู้ชมสั่งมาเยอะเอง
ไม่คือ นี่นี่นี่แต่ก่อนมา
ไม่ต้องโทษใคร
มากินส้มตำปูปลาร้าร้านนี้อร่อยครับ ก็เลยขอสั่งสั่งปูปลาร้าแล้วก็กินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวคือแค่นี้แหละจริงๆแต่ว่าครั้งนี้เขาบอกเขามีแกงเปิดมีเห็ดด้วยผมอยากกินพี่ไม่ได้กินนานแล้วไงพี่อยากกินพวกผักพวกอะไรเงี้ยกินวันละมื้อ พี่กินข้าววันละมื้อนะทุกวันเนี้ย อืม
ไม่ดีนะกินข้าววันละมื้ออะ
อืม
เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยพี่แน่พี่รู้ไหมในหนองน้องแป้งอะ
แล้ว อืม
เขียดร้องอะเอฟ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 กลางคืนน้องแป้งมาส่องดูอะพอเราเดิน
อร่อยมาก ไม่ไปจับเขียดอ่ะ
มาส่อง กลางคืนนะคือ
เหรอ
น้องแป้งได้ยินเสียงอะน้องแป้งได้ยินเสียงจากที่ที่ในบ้านใช่ไหมพอเราเดินมาเอาไฟส่องไปอะไฟฉายเนี่ยส่องไปอะ
อืม
มันเงียบเลยนะ
อืม
รอ รอสักพักใหญ่รอนานนานมืดก็มืดแล้วก็ไม่กล้าอยู่แล้ว
เหรอ
เข้าบ้านไป
ไม่มันจะแอบอยู่ตามต้นหญ้าตามในดินไง
ถ้าพี่ก็ ถ้าเป็นพี่นะ มารอเลยสามชั่วโมงมันออกมาแน่นอน นี่เขตอะ ตลกมาก
ไปรอดักถ่ายท่านผู้ชมดูหน่อยไม่ได้เหรอ
แล้วเมื่อคืนเมื่อวานน้องไม่มาจับกบได้อีกตัวหนึ่ง
อืม
ฮะ
ไปรอถ่ายท่านผู้ชมดูหน่อยไม่ได้เหรอเขียดอะเขียด Kengtung เป็นยังไงไม่รู้
น้องแป้งไปรอแล้วคือน้องแป้งเนี่ยไปถ่ายแล้วกลางคืนมืดๆนะ
เห็ดครับ อืม
ฟังน้องแป้งหรือเปล่า
ฟังดู
คือมันร้องเสียงมันก็เพราะเลยนะเสียงเขตอ่ะ มันแอบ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 มันร้องยังไงนะแม่
อืม
เขตร้องยังไงนะ
แอบแอบแอบ
มันเพราะนะ
แอบแอบแอบ
น้องแป้งจะไปนั่งฟังอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปไปจับมันนะ
แอบอยู่ในไม้แอบอยู่ในกอหญ้า
ก็จะไปฟังค่ะ
เสียงมันน้องแป้งเขียนร้องแอบแอบแอบ
ฮะ
เปล่า
อุตส่าห์โม้ให้ฟัง
ดีดี
ไม่ได้โม้หรอกความจริงเนี่ยน้องแป้งคือน้องแป้งไป น้องแป้งไป ฟังเสียงกบทั้งคืนแต่มันไม่ได้ร้องเลยพอเข้าบ้านไปมันร้องแอบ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 
อืม
กบก็มีตัวหนึ่งเจอด้วยไม่เคยเจอเลยเกิดมาแล้วไม่ไม่เคยขุดดินแล้วก็เจอกบเอาไม่ใช่
อึง
ถึงอ่ะ
เออถ้าเจอกบน้องแป้งไม่ได้ทันได้จับหรอกมันไปแล้ว
ถึงถึงถึงลืมไปขอโทษที
มันจะแอบอยู่นั้นแหละแล้ว ได้ข่าวว่า โคกหนองนาที่แรก Kengtung เนี่ยที่น้องแป้งจะไปทำอ่ะ นี่คือคุยกันให้ฟังนะครับว่าเขาจะไปขุดบ่อดิน บุดขุดบ่อน้ำแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ยินสัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยแบบเหมือน
จะไปขุดบ่อน้ำแล้วใช่ไหมอ่ะ
มันดีเลยอะเสียงมันดีเลยอะ
ว่าน้องแป้งจะไปน้องแป้งจะไปขุดบ่อน้ำแล้วใช่ไหม
ฮะ เออรอดูเงินเดือนเดือนนี้ก่อนถ้ามีทุนก่อนค่อยไปขุด <laughs> คนขุดไม่ได้
พี่ว่าเงินเดือนเดือนนี้ถ้าทางจะได้ไม่น่าจะได้ไม่เยอะนะช่วงนี้รู้สึกว่า
สปอนเซอร์ใหญ่ต้องมาใช่ไหมแน่ ฮะ
เนาะ อืม
อะไร เงียบเลย
อะไรเดี๋ยวพี่ไปช่วยก็ได้โอ้โห
อย่างเงียบ
ถามว่าอะไรพอดีที่นี่เสียงดังถามว่าอะไรนะ
ฮะ
น้องแป้งถามว่าอะไร ถามว่าอะไร
อะไร
น้องแป้งถามว่าอะไร
คือคือน้องแป้งฟังเสียงพี่เลยนะเพราะว่าน้องแป้งเน็ตไม่ดีมันเหมือนจะแบบเราพูดซ้อนกันอะเพราะว่ามันดีเลยอย่างเงี้ย
อืม
เน็ตน้องแป้งไม่ดีมั้ง
เอาเมื่อกี้น้องแป้ง
เข้าใจน้องแป้งปะเนี่ย
น้องแป้งถามว่าอะไร น้องแป้งถามว่าอะไร
อ๋อน้องแป้งบอกว่าพี่จะพี่ว่าน้องแป้งจะไปขุดหนองน้ำแล้วใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเน็ตหายแล้ว
ใช่
แป๊บหนึ่งน้องแป้งตัดให้
โอ้โห มีชะอมด้วยครับท่านผู้ชมแกงเห็ดชะอมน้องแป้ง มีแกงเห็ดชะอมด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยอร่อยครับ
นี่นี่ฟัง
อ่าว่าไง
อ่าน้องแป้งมาแล้วน้องแป้งมาแล้ว
เออ
พี่ว่าน้องแป้งจะไปขุดหนองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คือใจน้องแป้งก็อยากจะไปขุดแล้วเพราะว่าฝนมันตกลงมาแล้วน้ำก็จะเราจะได้เก็บน้ำไว้ใช่ไหม
อืม
แต่ น้องแป้งบอกว่าต้องมีสปอนเซอร์ใหญ่ ไม่งั้นก็ต้องเงินเดือนออกเข้าใจไหม
จัดไปค่าแมคโครเท่าไหร่อ่ะ
เลยทางไปอีกแล้ว
ค่าแมคโครเท่าไหร่อ่ะ
อะ ค่ารถแมคโครเขาเรียกอะไรรถรถขุดดินนั่นน่ะเหรอ
ค่ารถขุดอ่ะ อืม
เออแล้วมันก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่ายัง น่าจะชั่วโมงละเท่าไหร่นะคุณนาย นายไปไหนแล้วเนี่ย
รถแมคโครก็คิดเป็นชั่วโมง
เขาคิดเป็นชั่วโมงหรือไม่ก็เขาคิดเป็นเท่าไหร่เงี้ย
นึกว่าคิดเป็นวัน
ชั่วโมงละประมาณหนึ่งพันพันกว่านะพี่เน่
พันกว่าจานหรือพันกว่าบาท
วันหนึ่ง ก็ไม่ว่าประมาณสองวันก็เสร็จแล้วอ่ะ วันหนึ่งก็เสร็จแล้ว
อืม คือต้องไปดูดีๆครับไม่แน่ใจ
วันหนึ่งก็เสร็จแล้วมั้งคุณนาย
หรอ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้กว้างมันมีกระขุดกระเพาะว่ายังไงที่เราจะขุดอะเข้าใจปะ
เข้าใจ
คือก็น้องแป้งบอกพี่แล้วไงก็อยากจะไปขุดหนองน้ำเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ทำนาอย่างเงี้ยก็ ความจริงมันมันมีพื้นที่มันแล้วแหละแต่ว่ามัน เออที่พูดนั่นแหละ
อืม โอเคจะเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วกันจะไปเป็นสปอนเซอร์ให้น้องแป้งนะครับในการขุดน้ำ
เข้าใจปะ อะไร โอ้ยขอเลยเนี่ย
สองร้อย
ไม่ใช่คือ น้องแป้งจะบอกกันเลยทำไมน้องแป้งอยากจะรีบทำตอนนี้คือเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเขาไม่เดินทางใช่ไหมพี่แน่
ใช่
คือเราจะเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็รีบรีบรีบทำไว้ก่อนเลยไม่งั้นเราเดินทางแล้วเราจะกลับมาทำอีกทีเราต้องใช้เวลามันรอมันนานไงก็เลย มันมันร้อนหน่อย
ครับ
รีบร้อนหน่อยเนี้ย
ครับ โอ้ ฟังโปรเจกต์ใหญ่น้องแป้งเชียงตุงครับ ดูดีเลย
อะไร
ดีแล้วไง กินข้าวหรือยังเนี่ย พี่กินจะหมดแล้วนะ
พี่กินก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องแป้งยังไม่ได้แต่งตัวเลยกิ๊บยิงตีดหัวน้องแป้งมาอีกเลยเนี่ย รีบเขียนคิ้วแล้วก็มาคุยกับพี่เนี่ย มัวเยอะแล้วน้องแป้ง
คุยกับพี่นี่ต้องมีคิวด้วยใช่ไหม
มีไม่ได้คุยกับพี่น้องแป้งคุยกับท่านผู้ชม
โอเค น้องแป้งคุยกับท่านผู้ชม
ที่กำลังรับชมน้องแป้งและรับฟังน้องแป้งอยู่ตอนนี้นะคะ
<laughs> โอเคได้ แต่พี่กินข้าวด้วยว่ะพี่รู้สึกพี่เขินๆคนในร้านเยอะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศไปละ
พอมีนางแป้งนี่พูดเอาซะ เต็มที่เลยพอไม่มีนี่เงียบจิ๊บ
คุยกันมาได้ครึ่งชั่วโมงเยอะยังเนี่ย อ๋อ
ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว
เดี๋ยวพี่จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบตรงนี้ ดูดีมากนะครับ
เออเดี๋ยวน้องแม่จะไปแต่งตัวแล้ววันนี้น้องแม่จะมีธุระจะไปไปแล้วจะไป ไปทำงงทำงานก่อนนะ
โอเค ลาท่านผู้ชมด้วย เดี๋ยวพี่จะกินข้าวจะหมดแล้ว
ค่ะก็ถ้าใคร
ลาน้องแป้งก่อน
อยากติดตามช่องน้องเป้งเออ <laughs> พูดไม่ถูกแล้ว ก็เข้ามาติดตามช่องในในช่องน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะจะมีอะไรแปลกๆให้ทุกคนกำลัง รอลุ้นอยู่นะฝากด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เออโชคดีครับ อ่า ตอนนี้ก็คนเยอะครับ ดูบรรยากาศนะ คนที่นี่น่ารักครับนะ ก็มาบริการลูกค้า เพราะว่าร้านที่นี่จะเปิดในช่วงเวลาที่ สายๆนะครับ กับข้าวที่ผมได้มาครับ ก็คือดูดีมากเลย อันนี้จะเป็นผัดกะเพราที่ผมคุยกับน้องแป้งไปแล้วก็กินไปครับ ก็เดี๋ยวจะจ่ายตังค์มื้อนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าเคยกินอยู่อาจจะมีแกงเห็ดเพิ่มเข้ามาก็เกือบราวๆสองร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะร่ำลาบรรยากาศในช่วงเวลายามเช้านะครับ ที่ท่ามะกานะครับ เดี๋ยวจะเดินทางต่อจริงๆแล้วมีนัดกับการไป หากุ้งในแม่น้ำแม่กลอง ซึ่ง ช่วงนี้กุ้งเยอะมากครับ ก็ เมื่อวานมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ ไปถ่ายกุ้งมาเนี่ยได้ประมาณแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าถามว่ามันอุดมสมบูรณ์ยังไง คือแค่เดินไปตามบริเวณโซนที่เป็นริมน้ำแม่กลองก็คือเจอกุ้งมากมายเลย แต่ว่าอ่ามีพี่ๆที่ว่าดำน้ำเก่งๆที่ว่าดำปลาเป็นอาชีพแบบโอ้โหได้มานี่คือ หลายสิบตัวมากนะครับ ได้ปลากดคังตัวใหญ่ๆ ได้ปลาเพี้ยตัวประมาณไซส์สี่ห้าโล กดคังก็ราวเกือบสิบโล แล้วกุ้งแม่น้ำเนี่ยคือ ประมาณสามสิบตัวเยอะมากครับ ไปดำแม่กลอง แต่ว่าวันนี้คือไม่ได้ไปตรงแม่กลอง เดี๋ยวผมจะไปดูหมายก่อนครับ เพื่อที่จะไปหากุ้งแม่น้ำแม่กลองมาทำอาหารนะครับ แล้วก็จะลองดำดูเองเลย ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เครื่องมือในการอะไรจับกุ้ง หรือว่าแม้กระทั่งเขาจะมีการใช้ปืนจับเอ่อยิงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ อ่าไปดู หมายวันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาหากุ้งไปกินดีกว่านะครับ เพราะว่ากุ้งในแม่น้ำแม่กลองนี่คือหายจากระบบไปนานแล้วนะครับ เพิ่งจะเริ่มมีปีนี้เป็นจริงเป็นจังที่เขาบอกว่าเริ่มเห็นตัวครับ เพราะว่าปกติเมื่อปีก่อนที่ผ่านมาเขาบอกไม่มีเลยนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับ วันนี้ก็มาคุยอัปเดตที่ Kengtung ให้ท่านผู้ชมทราบแล้วก็เดี๋ยวผมคงต้องเดินทางไป Kengtung ในช่วงเร็ววันวันนี้ครับนะร้านนี้ก็น่ารักครับเจ้าของก็ใจดีนิสัยดีครับ แล้วคนในครัวนี่เต็มเลยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปนะครับนะสุดยอด